ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีครับครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูวิถีของชุมชนตำบลบ้านแหลมกันครับว่า วันนี้นะครับเรามาดูกิจกรรมอะไรบ้าง บ้านแหลมเพื่อนๆครับอยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาบ้านแหลมสิ่งหนึ่งที่ต้องขาดไม่ได้คือการล่องเรือนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่คือหนึ่งฐานในของชุมชนบ้านแหลมครับนะฮะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ สวัสดีครับสวัสขออนุญาตครับสวัสดีครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คลิปอยู่นะครับผมครับนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ อยากอยากจะสัมภาษณ์อาจารย์ว่าตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยครับ
ก็กำลังจะปั้นดอกไม้ครับ
แต่กล้องอันนี้ครับกล้องนี้ครับ
ครับปั้นดอกไม้ครับ
ดอกไม้ที่ทำจากธูปนะครับ
ดอกไม้ อ่าครับจากจากธูปครับเพื่อเป็นสมุนไพร
ครับ
อ่าไล่ยุงนะครับ
ครับ
เป็นวิถีของชุมชนบ้านเราด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษครับผม
ครับผมครับอาจารย์ครับทำไมธูปอ่ะทำไมดอกกุหลาบอาจารย์มีหลายสีครับ
อืม อ่าก็ก็เป็นในผลิตภัณฑ์ที่เอ่อผสมเป็นเจ็ดสีฮะ
เจ็ดสีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับจากตำนานธูปเจ็ดสี
อ๋อ
อ่าเป็นเอ่อสีประจำวันเกิดของพวกเราเองด้วยครับ
อ๋อ ก็เลยทำครบทุกสีให้เลยให้เพื่อนเป็นตัวแทนของเพื่อนกันนะประมาณนั้น
ครับผมครับ ครับผมครับผมครับผม
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับอันนี้เพื่อน
ครับผมครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ อันนี้คือแม่วันเพ็ญแม่วันเพ็ญแม่วันเพ็ญนี่แม่แม่วันเพ็ญนะครับ ที่ไม่ขึ้นมาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหนึ่งฐานนะครับ เป็นฐานที่เรียกว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์เหมือนกัน นี่เขากำลังเพื่อนเพื่อนเขากำลังกำลังถ่ายรูปกันอยู่เลยเหมือนกันนะครับ นี่เราจะสัมภาษณ์ใครดีโอ้นี่ครบเขาเรียกว่าเทเทครบทิ้งเลยครับเนี่ยใช่ไหมครับใครดีใครดี สัมภาษณ์สัมภาษณ์คนไหนดีครับอ้าวหัวหน้ากลุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อมาจากตำบลดอนมะนาวครับ
ดอนมะนาวเลยนะครับ
เอ่อพี่น้องไทยดำครับ
โอ้น้ำไทยดำกันชุดนี้มาเลยครับเมื่อตอนนี้ทำกิจกรรมอะไรอยู่ครับเนี่ย
กิจกรรมตอนนี้นะครับเป็นน้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผาสูตรโบราณของแม่โสภาทรงเครื่อง
แม่โสภาอ่า
นะครับ ก็อยากอยากให้เอ่อเอ่อความรู้ตรงเนี้ยถ่ายทอดไปยังชุมชนที่ที่เรายังไม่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 ได้ทำนะครับนี่คือน้ำพริกเผานะครับ
ครับ ครับ
เราทำกันจริง ๆนะครับ เอ่อก็คือได้รับตรง
ทำจริง ๆนะครับเนี่ย
จริง ๆ แล้วได้จริงนะครับ
ได้จริง
เอ่อ
ทำจริงแล้วได้จริงนะครับผม
โอ้
ตอนนี้เกิดอาการแบบคุยกันกันกัน
นี่นี่แม่บ้านทางนั้นครับแม่บ้านชุมชนแต่ละชุมชน
ตอนนี้เป็นแม่บ้านของของทั้งหมดเลยครับเนี่ย
ของ ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มีมีแฟนเจ็ดคนเลยครับเนี่ยครับเนี่ย
กลับไปบ้านจะมีแต่น้ำพริกอยู่ใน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 สำรับกับข้าวที่บ้านนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากขอบคุณมากนะครับผมอ่าครับ เดี๋ยวขอโทษขออนุญาตเราเราจะสัมภาษณ์ผู้นำที่พามาที่โครงการนี้ที่เป็นอาจารย์ ขออนุญาตนิดหนึ่งแล้วกันขอเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ยินดีครับยินดีครับอาจารย์ครับ
อ่าขออนุญาตถอดแมสนะคะนะคะแล้วก็มีระยะห่างกันก็เอ่อต้องขอชื่นชมเลยค่ะว่าชุมชนบ้านแหลมเนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบมาก
ครับ
ๆ ทั้งหลายเรื่องหลายราว แล้วก็เป็นฐานกิจกรรมที่ทำให้เกิดในเรื่องของการเรียนรู้ที่ดีมาก ๆ แล้วก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงตัดสินใจว่าเราเลือกชุมชนนี้ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนที่จะต้องเป็นชุมชนนำร่องอีก 10 ชุมชนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกชุมชนที่จะต้องดำเนินการจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนต่อไป
ครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชุมชนบ้านแหลมด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่จะขับเคลื่อนแล้วก็จะช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนอื่น
ครับผม
ๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะขอบคุณกำลังใจ
ครับ ยินดีครับอาจารย์อันอันนี้เป็นโครงการของอะไรครับอาจารย์อยากอยากให้อาจารย์บอกนิดของอปท
เอ่อ อันนี้เป็นโครงการร่วมมือระหว่างของอปทนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับในส่วนของภาคเอกชนที่ที่เป็นบริษัทที่ปรึกษามาทำก็เอ่อเป็นกิจกรรมที่เรามองเห็นคุณประโยชน์ว่าการกิจกรรมเนี้ยจะส่งผลในเรื่องของการจัดทำแผนการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
การจัดการท่องเที่ยวระยะ 6 ปีของจังหวัดสุพรรณบุรีได้อย่างไรค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจับนมอาจารย์นะ ไปถามถามแล้วขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
ทางโน้นทางโน้นทาง
อันนี้เป็นแค่เป็นมุกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังตรงกันอยู่ นี่เรามาดูนี่หนุ่ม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 ๆล้อมล้อมแม่ผมเลย นี่นี่ทุกคนแรงหมดเลยนะครับ นี่นี่ฐานที่จับนม อันนี้
กำลังจับกำลังจับนมกันอยู่ครับ
ทำท่า พี่ใหญ่ผมดีกว่าครับพี่ใหญ่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเอ่อน้องเขากำลัง
พี่ใหญ่กล้องกล้อง
น้องเขากำลังสาธิตเรื่องการจับนมอยู่ครับ
เออนี่แหละได้จับนมยังครับพี่ใหญ่
อ่า ยังไม่ได้จับแต่เห็นนมเล็กนมใหญ่สามารถจับได้ครับอ่า
มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ ได้จับแน่ค่ะ
อ่า
นี่นะครับฟาร์มบ้านแหลมนะครับอันขออนุญาตที่ปิดนิดหนึ่งพูดพูดอะไรได้นิดหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับ พูดอะไรก็ได้ครับ
พูดอะไรอ่ะ
<laughs> คือเป็นการเป็น
ให้อาจารย์ไก่อาจารย์
อ่า อาจารย์อาจารย์ไก่เขาจะเขาจะอาจารย์ไก่พูดถึงฐานนิดนึงนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ มาบ้านแหลมนี่ได้จับนมใช่ไหมครับ เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ จับนม
สุดยอดค่ะมาบ้านแหลมรู้สึกจับนมนมอาจารย์อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะยังมาเป็นรูปร่างนะตอนนี้นะคะ
อ่า
ครับ
ส่วนพี่ๆกลุ่มทั้งหลายทุกท่านชอบมากกลุ่มนี้ สุดยอดบ้านแหลมสุดยอดค่ะ
ครับผมโอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะจากกันนะครับวันนี้เพื่อนๆครับเราโบกมือหน่อยลาหน่อยแล้วเอ๊ะแล้วพบกันที่บ้านแหลมบางไม้สุพรรณบุรีเจ้าบ้านแหลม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 เฮ้
คือตรง